เนี่ยมันมีข่าวเรื่องของเอ่อเขากระโดงใช่ไหม
อ่า
ทำใจร่มๆก่อนนะครับอันดับแรกก่อนเขากระโดงมันเป็นคดีความระหว่างคนที่เข้าไปอยู่ที่นั่นผมไม่ใช่คำว่าบุกรุกนะ
อืมอืม
เพราะเราไม่ใช่ข้อกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับเอาแบบคร่าวๆเนี่ย มันก็มีการดำเนินการฟ้องศาลไปแล้ว
ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยมันกลับมาแล้วเรียบร้อยอยู่ในมือของการรถไฟเรียบร้อยแต่อีกส่วนหนึ่งมันยังพิสูจน์หลักฐานอะไรไม่ได้ว่าที่นี้เป็นที่ของการรถไฟมาก่อนหรือว่าเป็นที่ที่เอกชนเนี่ยเขาเข้าไปอยู่ก่อนแล้วการรถไฟมาประกาศทีหลังมันไม่เหมือนกันนะครับในรายละเอียด
อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ภูมิธรรมทำเร็วเหลือเกินเร็วนะครับไม่ใช่เร็วนะครับเดี๋ยวจะฟ้องผมอีก
อืม
ทำเร็วเหลือเกินเนี่ยคือเรื่อง ของเขากระโดง
quick win เขาเรียกนโยบาย quick win อ่า
มันวินเกินไปเปล่ามันไวเกินไปหรือเปล่าโอ้โหจะเอาแบบวันนี้พรุ่งนี้จะไปรื้อสนามช้างอารีนาไอโนไอนี่นั่น
<laughs> เออ เออ
คือเจตนามันมันเร็วเกินเหตุนะไวปานวอก
เออ
วอกนี่แปลว่าลิง
ลิงอ่า
อ่าทำอย่างกับลิง <laughs> นะครับรอก่อนรอก่อนผมฟังที่คนนิพนธ์นิพนธ์บุญญามณี
อืม
รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
อ่าแกเคย
แกเคยเป็นอยู่ช่วงหนึ่งใช่ใช่เขาอธิบายความอย่างนี้แหละครับว่าคุณจะไปเอามาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้
คุมกรมที่ดินอยู่ไงอ่า
มันไม่ได้เพราะมันมีบางคนบางคดีบางเคสซึ่งยังพิสูจน์ไม่ได้เลยว่าเป็นที่ของการรถไฟหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่ของใครกันแน่ไม่รู้นะ
อืม อืมอืม
ส่วนจะเป็นไอ้คำว่าของใครเนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าเจาะจงไปที่ตระกูลชิดชอบหรืออะไรทั้งสิ้นไม่เกี่ยวนะครับเอาเป็นว่าเป็นของภาคเอกชนหรือเปล่าเราไม่รู้
อืม อืม
คดีมันอยู่ระหว่างการฟ้องแบบนี้เนี่ยอยู่ดีๆภูมิธรรมบอกว่าเอามาให้หมดยึดคืนมาให้หมดทั้ง ห้าพัน ไร่เป็นของการรถไฟต้องทำภายในเวลาวันพรุ่งนี้
อืมอืม อืม
คุกสิครับพี่
อืม ข้าราชการเขาก็ ไม่อยากทำแบบนั้นหรอกถูกไหมเพราะว่าเวลา
ถูก ถูก
เปลี่ยนคอรมอไปแล้วคุณบุญธรรมอาจจะไม่รับผิดชอบแล้ว
คุณยังอยู่อะรัฐมนตรียังไอ้รัฐราชการประจำยังอยู่ถูกไหม
ใช่คนทำสมมติคุณโต้งเนี่ยเป็นคนเดินเรื่องนะเป็นหัวหน้ากองสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ
อ่า ใช่ โอ้ยผมทำตามนะรัฐมนตรีสั่งเลยสมมติว่าอืม
อ่า เออใช่ไหมคุณก็เราก็พัวพันไปด้วยเขาก็ไม่อยากจะยุ่งอ่ะ
ใช่ คดีละหนึ่งกรรมหนึ่งวาระนะครับ
อืม
ถ้ามีชาวบ้านสองร้อยคนสองร้อยกรรมสองร้อยวาระถ้าคดีละห้าปีพี่
เออ เออแล้วแล้วเนี่ยเก้าร้อยกว่ารายอ่ะนะเขาเพิ่งฟ้องอ่ะตัดสามสิบห้ารายที่เขาฟ้องไปแล้วนะอ่า
ห้าสองสิบ อ่าอ่าอ่าอันนั้นจบไปแล้วนั้นจบไปแล้วอืม
จบไปแล้วนะ มันก็เลย
ค่อยๆนะครับค่อย
มันก็เลยแล้ว มีนักกฎหมายหลายคนนะไม่เฉพาะคุณนิพนธ์หรอกนะเนี่ยอย่างเนี้ยล่าสุดเนี่ย
ๆกลับ ว่าไงฮะ
อัยการ นายเอกณรงค์เฉิดพันธ์ อัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดเขามีเพจเล่ากฎหมายชื่อเพจเล่ากฎหมายกับอัยการเอกเขาก็บอกว่า
อืม
โอ้อีกนานกว่าจะจบ <laughs> เรื่องนี้ นะ เออเขาก็อธิบายเรื่องขั้นตอนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะ
อืม
คือมันมีกระบวนการขั้นตอนอีกเยอะ นะครับ เอออย่างเช่นเราบอกว่าหากท้ายที่สุดเนี่ยศาลมีคำพิพากษาให้ที่ดินทั้งหมดเป็นของรฟทจริงก็อาจไม่จำเป็นต้องรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทั้งหมด
อืม
แต่หากตกลงเรื่องการเช่าใช้ประโยชน์ที่ดินได้ และถ้ามีการมีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์จริงรัฐอาจต้องเยียวยากลุ่มประชาชนที่ได้รับเอกสารสิทธิ์มาโดยสุจริตด้วย
อ่าแต่ไม่ใช่วันนี้นะย้ำอีกครั้งหนึ่งอืม
นะ อ่าไม่ใช่วันนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อนี่น้องเขาหน้าตาอย่างนี้นะฮะเอกณรงค์
คำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยพิจารณาเฉพาะกรณีของสามสิบห้ารายเท่านั้นนะ
อ๋อ เท่านั้นเท่านั้นอ่าใช่
ไม่ใช่บอกว่าสามสิบห้ารายจะเป็นบรรทัดฐานของทั้งหมดอาจจะเป็นบรรทัดฐานก็ได้แต่ว่ามันเป็นรายละเอียดที่เมื่อกี้คุณโต้งบอกอะแต่ละรายแต่ละรายเนี่ยเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยด้วยเงื่อนเวลาต่างกันด้วยเหตุด้วยผลด้วยพฤติการ
อ่า ใช่ครับใช่ครับ ครับ อืม อืมอืม
ต่างกันไป
ใช่
นี่เวลาไปฟ้องศาลเนี่ย ก็เป็นคดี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 
ถูกต่างกรรมต่างวาระไป
เออ
นะครับก็ฝากดูหน่อยแล้วกันนะครับส่วนเรื่องว่าใครจะถูกจะผิดอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าที่ผมแปลกใจคือการที่ภูมิธรรมเนี่ยทำไมคุณไม่ทำอย่างนี้กับปัญหากัมพูชาวะ
เออ
ให้มันรวดเร็วอย่างนี้ทำได้ไหม
ทำไม่ได้
ทำไมไม่ทำอ่ะ
อืม
ผมว่าทำได้พี่
เออ
ลองลองถ้าเกิดไม่มีผลประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่าง
ก็มันมีไง
ก็นี่ไง มันก็เลยทำไม่ได้ไง
<laughs> เออนะ
ทำได้ทำได้ไหมได้คนอย่างพี่อ้วนทำได้อยู่แล้วสบายมาก
เพราะเพราะเวลาใช่ไหมเวลาทักษิณพูดเนี่ย
อ่า
ก่อนหน้าที่จะจะยิงกันเนี่ย
ครับ
ทักษิณเฮ้ยเตะตะกร้อดีกว่าเอออย่างงู้นอย่างนี้นะอย่างงู้นอย่างนี้นะเออนะอย่าไปอะไรมากมายเลยนะ
เตะตะกร้อกันได้อืม ช่องบกช่องบกอืม ไม่มีหรอกสงครามอ่ะ
เออมีสงครามไปเตะตะกร้อด้วยกันนะแต่ว่าวันหลังมาพูดอีกแบบหนึ่งแล้วเพราะว่าคุณเซนไม่ยอมแล้วแล้วหักกันแล้วไง
อ่า ใช่ ใช่
นะคุณเซนไม่ยอมก็บอกต้องสั่งสอนซะบ้างอ่าใช่ไหม
อืม อืม
เออ
นั่นแหละก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราว
เพราะทิศทางรัฐบาลเป็นไปตามลมปากที่ทักษิณพูด
ถูกแต่ว่าภูมิธรรมในฐานะที่คุณรักษาการนายกรัฐมนตรีอยู่เนี่ยเท่ากับคุณกำลังแบกหน้าของประเทศไทยเอาไว้ที่ตัวคุณเอง
อืม อืม
ถูกไหมครับคุณจะมาทำหน้าบ้งหน้าบึ้งคุณจะฟ้องนักข่าวนักข่าวอะไรคุณฟ้องได้หมดแหละเป็นสิทธิของคุณเลยแต่คุณอย่าลืมว่าหน้าตาของประเทศไทยตอนนี้
อืม
มันไม่ใช่อย่างที่แพทองธารพูดเอาไว้ว่าไม่เห็นจะเสียอะไรนี่คะ
อืม
คุณปรเมศคะ
ครับ
ดิฉันไม่ได้ทำให้ประเทศไทยเสียหายเลยนะคะแต่เธอไม่เข้าใจเลยเหรอว่าคนไทยอย่างผมเนี่ย
อ่า
ผมเสียศักดิ์ศรีว่ะ
อืม
ผมเสียหน้าว่ะ แล้วมันตีราคาไม่ได้เลยนะถ้ามีคนไทยคิดอย่างผมเอาไม่ต้องมากแล้วครับเอาสักห้าสิบล้านคนก็พอพี่คิดรู้สึกไหม
รู้สึกสิ
รู้สึกเสียศักดิ์ศรีไหม
รู้สึกสิ
ฮะ
รู้สึกสิ
แล้วมันประเมินค่าไปได้ไหมล่ะ
เออมันประเมินค่ามันเป็นตัวเงินไม่ได้หรอกแต่มันมีคุณค่าเออ
ก็ใช่ นั่นแหละ นั่นแหละเพราะฉะนั้นอย่าพูดคำว่าไม่เห็นว่าดิฉันจะเสียหายเลยเลยประเทศไทยจะเสียหายเลยไม่เห็นมีเลยไม่ใช่คุณเข้าใจผิดแล้วนะครับ มีอีกเยอะมีอีกเยอะที่มันเสียหายไปแต่ยังไม่ได้พูดถึงเท่านั้นเองนะฮะ
คือคืออุ๊งอิ๊งก็เด็กเกินกว่าจะเข้าใจนะเรื่องแบบนี้นะเออคือมันผิดตั้งแต่กระดุมเม็ดแรกนะพูดภาษาพิธาหน่อยนะ
อ่า อ่าอ่าได้ได้ได้
ผิดตั้งแต่กระดุมเม็ดแรกคือการทักษิณเอาอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกนี่แหละ
อืม
คือเป็นการเป็นความโหดร้ายที่ทักษิณกระทำต่อประชาชนคนไทยมากนะ
ผมโทษอีกอย่างหนึ่ง ผมโทษพรรคเพื่อไทย
อืม
คือเราต้องไม่ลืมว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไม่สามารถส่งแพทองธารขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้
อืม
ถ้าเกิดว่ากรรมการบริหารพรรคไม่มีมติออกมาอย่างนี้
อืม
เมื่อโทษพรรคเพื่อไทยเสร็จปุ๊บคุณก็ต้องไปดูว่าผู้แทนเป็นยังไงประชาชนก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ ใครเลือกสสพรรคเพื่อไทยเข้าไปจนกระทั่งพรรคเพื่อไทยไปเลือกแพทองธารเสนอชื่อขึ้นเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมันต้องรับผิดชอบทุกส่วนทุกกระบวนการที่เกิดขึ้น
อืม
นะครับโทษทักษิณได้ไหมก็เป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งซึ่งองค์ประกอบสำคัญซะด้วย
คือทักษิณด้วยแล้วก็พวกสสพรรคเพื่อไทยด้วยก็ไม่ได้ไม่
อ่าไม่ค้านเลย
คือคุณก็จะอกเอาอกเอาใจอ่ะเออคุณทำตัวเป็นเหมือนแบบพนักงานบริษัทอ่ะนะ
ใช่ใช่ใช่ อืม
เออเจ้าของบริษัทเถ้าแก่ว่าแบบเนี้ย
นายว่าขี้ข้าพลอย
เออทุกคนก็อยากจะได้เลื่อนขั้นไง
อ่า ใช่
นะจากพนักงานธรรมดาเป็นหัวหน้าแผนกหัวหน้าแผนกเป็น
ครับ
อ่าสูงขึ้นไปอีกเป็นผู้จัดการเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้
เฮ้ยแต่เป็นเจ้าของพรรคไม่ได้นะ
อ่าไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าลืมนะครับก็พยายามทำอย่างนี้มาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปดูว่าสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาทั้งหมด
เออ
ถ้าเป็นพรรคการเมืองที่มีความเป็นพรรคการเมืองจริงๆเนี่ยแพทองธารไม่ได้เกิดครับ
อืม
จะสมัครสสได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ใช่
ใช่ไหมโดยหลักการนะพี่ประชาธิปไตยเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไง อืม
ก็เราก็พูดตลอดไงว่า คนที่มีประสบการณ์ทางการเมืองในพรรคเพื่อไทยก็มีเยอะแยะเออนะ
โอ้ยเยอะแยะไปอืม
เอาถึงเราบางคนเราชอบไม่ชอบแต่ว่าเขามีประสบการณ์มาแล้วก็
อ่าก็รู้จักกันอยู่
มี
อืม
วุฒิภาวะมีอะไรแต่ว่าทุกคนก็เงียบหมดอ่ะ
ก็เขาไม่ให้พูดอ่ะ
เออนะก็เงียบกันหมดอ่ะใช่ไหม
เนี่ยมันก็เลยลามไปถึงมุมมองที่ภูมิธรรมมีต่อเสียงติฉินนินทาภูมิธรรมเองภูมิธรรมเนี่ยมองว่า
อืม
ผมไม่รับความเป็นธรรม
อืม
เพราะมีคนมาต่อว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้แต่สิ่งทั้งหมดเนี่ยอยู่ดีๆนะครับ
อืม
ถ้าเกิดพี่อ้วนทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามกฎกติกาพี่อ้วนทำทุกอย่างแสดงให้เห็นเหมือนกับที่พี่ทำกรณีเขากระโดงเนี่ย
อืม อืม
ไม่มีใครมาเขียนการ์ตูนล้อพี่ว่าเป็นกระต่ายกับเต่าอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
ถ้าเกิดพี่ทำอย่างนั้นได้ปุ๊บเนี่ยไม่มีใครเข้ามาติฉินนินทาพี่เลยเพราะว่าทุกคนมันรักประเทศไทยทั้งนั้นแหละครับ
อืม
แต่มันช้าไงครับความรู้สึกคือมันช้าแล้วมันไม่เด็ดขาดมันไม่สมกับที่ไปสั่งการในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั่งปุ๊บเฮ้ยเขากระโดงต้องเอาให้จบภายในวันพรุ่งนี้
อืม อืม
ทำไมพี่ไปจัดการเรื่องนี้แบบที่เขากระโดงล่ะ
อืม
ทำไม
คือคือ
ทำไม
อะไรคือเรื่องใหญ่กว่าอะไรคือเรื่องเร่งด่วนกว่าที่รัฐบาลจะทุ่มเทเวลาให้ถูกไหมเออแถลงข่าวสมมุติเรื่องการถ้าเราเห็นว่าเอาโดยทั่วไปเนี่ย
อ่า อืมอืม
นะไม่ต้องเก่งมากหรอกโดยคนทั่วไปก็ต้องหนึ่งเรื่อง ไทยกัมพูชานะวันนี้คือเรื่องใหญ่ที่สุดสำหรับประเทศ
นี่คือประเทศนะครับ
เออ
อืม
นะเรื่องใหญ่ที่สุดสำหรับประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลก็ต้อง จัดลำดับความสำคัญว่าอันนี้เรื่องนี้ต้องมาก่อนนะเรื่องทั้งทรัพยากรทั้งเวลาทั้ง
ครับ
บุคลากรก็ต้องทุ่มเทให้กับเรื่องนี้ก็มานั่งคุมกันดูอ้าวกองทัพว่าอย่างไง
ใช่ อ่า
วันนี้กระทรวงการต่างประเทศคุณต้องทำเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้นะ
ถูก
ในฐานะรักษาการนายกคุณต้องคอยจี้คอยชัยเอออะไรแบบเนี้ย
ถูก ถูก
ไม่ใช่อ๋อเดี๋ยวจะคุยกันเวลาถามแล้วก็เดี๋ยวจะคุยกัน
เดี๋ยวจะอีกแล้วเหรอ่ะ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวจะคุยกันเรื่อยเลย
เดี๋ยวจะประโยคยอดนิยมเดี๋ยวจะนะครับมันก็เดี๋ยวจะอยู่จนทุกวันนี้แหละนะครับเดี๋ยวจะฟ้องเลยนะ
อืม เออเดี๋ยวจะฟ้องด้วยนะ
<laughs>